แน่นอนด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถถัง Type หกสิบ ในรูปแบบภาษาไทยที่มีความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำ และสามารถค้นหาได้ง่ายบนแพลตฟอร์มต่างๆ รถถังเบา Type หกสิบ เป็นหนึ่งในยานเกราะที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่น ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงสงครามเย็นโดยมีเป้าหมายเพื่อให้สามารถใช้งานได้ในภูมิประเทศที่ยากลำบากของญี่ปุ่น และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามจากรถถังข้าศึกที่อาจจะรุกล้ำเข้ามาได้ Type หกสิบ เป็นรถถังขนาดเบาที่มีความคล่องตัวสูง มีน้ำหนักประมาณ สิบจุดสอง ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิแบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับขับเคลื่อนรถถังในสภาพภูมิประเทศที่ท้าทาย รถถังรุ่นนี้มีความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติม Type หกสิบ ได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร แบบไร้แรงสะท้อนกลับ สอง กระบอกเป็นอาวุธหลัก ซึ่งถือเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างแปลกใหม่เมื่อเทียบกับรถถังแบบอื่นในยุคนั้น เพราะมีการใช้ปืนไร้แรงสะท้อนกลับแทนปืนใหญ่ปกติ เพื่อให้สามารถยิงได้โดยไม่มีแรงถีบถอยหลังรุนแรง ส่งผลให้ตัวรถสามารถติดตั้งอาวุธได้โดยไม่ต้องมีโครงสร้างเสริมแรงจำนวนมาก การใช้ปืนใหญ่แบบนี้เหมาะสำหรับการซุ่มยิงในแนวภูเขาหรือแนวป่าทึบ นอกจากปืนใหญ่แล้ว Type หกสิบ ยังติดตั้งปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เอ็ม สอง Browning หนึ่งกระบอกไว้บนหลังคาเพื่อต่อสู้กับเป้าหมายทางอากาศหรือกำลังพลของข้าศึกในระยะประชิด และยังมีปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดตั้งร่วมกับปืนใหญ่หลักอีกหนึ่งกระบอก การออกแบบภายในตัวรถทำให้สามารถบรรทุกพลประจำรถได้ทั้งหมด สาม นาย ได้แก่ผู้บังคับการพลขับและพลยิง แม้ว่า Type หกสิบ จะไม่สามารถเทียบประสิทธิภาพกับรถถังหลักอย่าง Type เจ็ดสิบสี่ หรือ Type เก้าสิบ ได้แต่ด้วยขนาดที่เล็กน้ำหนักเบาและความคล่องตัวสูงจึงเหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายแดน หรือการใช้ในพื้นที่ที่รถถังขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ตัวถังของรถทำจากเหล็กกล้าเชื่อม ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนปืนกลหนักและสะเก็ดระเบิดได้ระดับหนึ่ง รถถัง Type หกสิบ เริ่มเข้าประจำการในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นตั้งแต่ปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และถูกใช้งานยาวนานหลายสิบปีโดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็นที่ญี่ปุ่นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามจากต่างชาติ แม้ว่าจะไม่มีรายงานว่ารถถังรุ่นนี้เคยใช้ในสนามรบจริง แต่การฝึกซ้อมทางทหารและการป้องกันภายในประเทศถือเป็นบทบาทสำคัญของ Type หกสิบ สำหรับประเทศไทยแม้ไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามีการนำเข้าหรือใช้งานรถถัง Type หกสิบ โดยตรงแต่ประเทศไทยให้ความสนใจในเทคโนโลยีและยุทธวิธีของญี่ปุ่นมาโดยตลอด โดยเฉพาะด้านรถถังเบาและยานเกราะลาดตระเวน ซึ่งมีความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของไทยที่มีทั้งพื้นที่ภูเขา ป่าและพื้นที่เกษตรกรรมดังนั้นการศึกษารถถังรุ่นต่างๆ เช่น Type หกสิบ จึงเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนยุทธศาสตร์และการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ในด้านเทคโนโลยีรถถัง Type หกสิบ แม้จะเป็นเทคโนโลยีในยุค หกสิบ เอส แต่มีระบบช่วงล่างแบบ torsion bar ที่ให้ความนุ่มนวลในการเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระ และยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น เครื่องยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวขณะเคลื่อนที่ การซ่อมบำรุงก็ทำได้ง่ายเนื่องจากโครงสร้างไม่ซับซ้อน ชิ้นส่วนสามารถถอดเปลี่ยนได้สะดวก ในปัจจุบันรถถัง Type หกสิบ ได้ถูกปลดประจำการจากกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่แล้ว และหลายคันถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์รถถังหรือกิจกรรมทางทหารเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางทหารของประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นหนึ่งในรถถังที่มีบทบาทในช่วงสำคัญของประวัติศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ แม้จะถูกแทนที่ด้วยรถถังรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า แต่ Type หกสิบ ก็ยังคงมีคุณค่าในด้านการศึกษาและการอนุรักษ์เชิงประวัติศาสตร์ และยังเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบรถถังเบารุ่นใหม่ๆที่เน้นความคล่องตัวน้ำหนักเบาและเหมาะกับสภาพภูมิประเทศเฉพาะ สุดท้ายนี้รถถังเบา Type หกสิบ ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการพัฒนาเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ภายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงแนวคิดการออกแบบยุทธวิธีที่เน้นความคล่องตัว การตอบสนองที่รวดเร็ว และการใช้ทรัพยากรภายในประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นบทเรียนที่น่าสนใจสำหรับประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศไทยในการวางแผนพัฒนากองทัพในอนาคต หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือแปลงเป็นสคริปต์วิดีโอแบบเต็ม พร้อมภาพประกอบในแต่ละส่วนสามารถแจ้งได้ครับ